ไปไหนของเขานะ อืม อ๋อ
โอ้ นึกว่าเขาซะอีกแมรี่นี่เอง ขอโทษที่ต้องให้ตามนะพอดีรู้สึกเบื่อนิดหน่อยนะก็เลยออกมา แต่ฉันเดินออกมาเจอพวกมนุษย์พอดีเลยก็เลยลองคุยดูเราเข้ากันดีเลยล่ะแต่น่าเสียดายนะที่นายมาไม่ทัน
ฉัน ขอร้องได้โปรดได้โปรดเถอะ เฟดแบร์ หยุดฆ่าพวกเขาสักที พอได้แล้วพอได้แล้วพอนะฉันขอร้องไม่เอาอีกแล้วไม่เอา
ฟังฉันให้ดีนะ
เอ๊ะ เออ เออ
นายไม่มีทางหยุดฉันได้หรอก
ทำไมต้องทำแบบนี้
อืมก็ ฉันว่านายน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ <laughs> ก็แค่อยากฆ่ามันเท่านั้นเอง
ล้อเล่นนะ ไม่จบกันง่ายๆหรอกนะ งั้นก็ขอบคุณรูปภาพจากที่บอกตอนแรกด้วยนะ งั้นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน สุขสันต์วันฮาโลวีนย้อนหลังด้วยนะ บาย